Smart Biz เศรษฐกิจติดจอวันนี้นะคะพาคุณผู้ชมมาที่บ้านของนักธุรกิจท่านหนึ่งนะคะซึ่งเขาเองเนี่ยไม่ได้เรียนสายธุรกิจมาค่ะเป็นคุณหมอที่ผันตัวมาทำธุรกิจเกี่ยวกับความสวยงามนะคะไม่ว่าจะเป็น Beauty Buffet Beauty Cottage หรือว่า Beauty Market นะคะเรากำลังพูดถึงนายแพทย์สุวิน ไกรภูเบศรค่ะประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัท Beauty Community จำกัดมหาชนนั่นเองวันนี้เราจะมาเล่าให้ฟังถึงไลฟ์สไตล์ส่วนตัวของเขาที่เป็นนักสะสมนะคะสะสมทุกอย่างโดยเฉพาะรถนะคะซึ่งมีรถหลายสิบคันทีเดียวแล้วก็ทำให้เขานั้นสามารถต่อยอดจากธุรกิจมาสร้างความสุขให้กับตัวเองได้ด้วยล่ะค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอคะ
สวัสดีครับคุณเฟิร์น
คุณผู้ชมคะเราอยู่กับคุณหมอนะคะนายแพทย์สุวิน ไกรภูเบศรนะคะซึ่งปกติเนี่ยถ้าเห็นหน้าค่าตาคุณหมอก็จะอยู่ในมุมของการทำธุรกิจนะคะก็คือ Beauty Buffet Beauty Cottage แล้วก็ Beauty Market แต่วันนี้เรามาบุกถึงบ้านคุณหมอเลยนะคะอยากให้คุณหมอเล่าให้ฟังถึงไลฟ์สไตล์เห็นบ้านคุณหมอใหญ่โตแบบนี้ต้องบอกว่าทุกมุมต่างมีของสะสมหมดเลยแปลว่าเป็นความชอบส่วนตัวใช่ไหมคะคุณหมอ
ครับผมเป็นคนชอบ ของวินเทจ
อืม
ของเก่าของอะไรพวกเนี้ย
ค่ะสะสมมานานยังคะ
ฮะของที่มีดีไซน์ ก็นานนานแล้วเหมือนกันฮะ
<laughs> กี่ปีได้แล้วคะเคยนับไหมคะ
ก็เก็บมาเรื่อยๆถ้านับมาก็น่าจะเป็น10 ปีทำธุรกิจไประยะหนึ่ง
อ๋
ฮะ
อทำธุรกิจปีอ๋อ 2541
ครับ ปี 441ครับ
แล้วก็ถือว่า16ปีโดยประมาณ 16-17 ปีแล้วใช่ไหมคะคำถามก็คือเวลาเราเลือกของเนี่ยนะคะมาตกแต่งบ้านเนี่ยเรามองไว้ก่อนไหมว่าของชิ้นไหนจะมาตั้งตรงไหน
ใช่ครับ ครับ คือบางชิ้นเนี่ย ยังไม่รู้ว่าจะไปตั้งตรงไหนแต่ชอบ
<laughs> ค่ะ
ก็ซื้อมาเก็บไว้ก่อนแต่ในที่สุดแล้วมีที่ตั้งหมด อ่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราหาที่ให้ได้หมดเลย
พอตอนหลังๆ ตอนหลังๆทำบ้านเนี่ยก็เริ่มนึกเหมือนกันว่าเออบ้านเราสไตล์ไหน
อืม
มุมไหนเป็นเกี่ยวกับ เรื่องอะไร
ค่ะ
มันก็เลยตอนหลังๆเนี่ยก็คือมีการเล็งไว้ว่าจะเอามาไว้ตรงไหนแต่ก็มีบางชิ้นเหมือนกันฮะที่ไม่รู้ว่าจะเก็บตรงไหนแต่ซื้อไว้ก่อนเพราะไม่งั้นเดี๋ยวคนอื่นจะมาซื้อ
อือหือ ชอบ อ๋อ
<laughs> คือผมชอบ
ดีไซน์แบบไหนคะ
ดีไซน์ที่มันออก mechanic มีความซับซ้อนอยู่ในตัว
อ๋อ เพราะว่าเป็นหมอ ด้วยหรือเปล่าคะเพราะหมอจะแบบว่าต้องคิดซับซ้อน
ต้องดูรายละเอียด
รายละเอียดปลีกย่อยเยอะ
<laughs> เป็นคนดู detail เยอะ
ก็เลยมาทำธุรกิจที่เกี่ยวกับเรื่องของความสวยงามด้วยมี
<laughs> ครับ
linkage กันไหมคะตรงนี้
มีครับ
<laughs>
ก็ บางอย่างที่เราสะสมก็เป็น inspiration สำหรับการทำงานเหมือนกัน
อืม อืม
เพราะว่าในการดีไซน์ shop concept อย่าง Beauty Cottage เนี่ยก็จะเป็นสไตล์วินเทจ
อืม ค่ะ
นะฮะการทำ packaging design หรือ decorate ร้านเนี่ย ก็ใช้ inspiration มาจากเรื่องพวกนี้
อ่าฮะ
เป็นไอเดียเหมือนกัน
ค่ะ
ฮะแต่เป็น main แล้วก็คือเป็นความชอบส่วนตัวมากกว่า
อื ม ถามคุณหมอแบบนี้ดีกว่าว่าเวลาเราจัดแต่งบ้านเนี่ยต้องยอมรับว่าพอเข้ามาในบ้านคุณหมอเนี่ยรู้สึกสบายเพราะว่าโปร่งมากเลยแล้วก็แต่ละมุมเนี่ยก็มีความชัดเจนในส่วนของตัวเองเช่นจะเป็นเรื่องของห้องรับแขกเองเป็นโรงรถสะสมเองนะคะหรือว่าเป็นของสะสมแบบแนววิทยาศาสตร์หน่อยก็มีด้วยเหมือนกันนะคะเป็นมุมที่รีแลกซ์เอาไว้สำหรับปาร์ตี้ก็ด้วยจัดเปลี่ยนแต่งบ้านที่เราคิดคอนเซปต์ยังไงคะ
ครับ ฮะ คือบ้าน ผมก็จะเป็นบ้านที่ต้องมีดีไซน์ที่เราชอบนะฮะบ้านนี้เราเรียกว่าเป็น
อือฮะ
modern cottage
อ๋อ
ฮะก็คือมีความผสมผสานระหว่างแบบ
<laughs> ค่ะ
modern ที่อยู่สบาย
อ่าฮะ
กับ cottage ซึ่งเป็นแนวที่มันก็ให้บรรยากาศเหมือนกับเราอยู่ต่างประเทศหรืออะไรเงี้ยคือผมอยากให้บ้านมันเหมือนกับเรากำลังอยู่เขาใหญ่อะไรอย่างเงี้ยื
อืม ค่ะ อ มคือไม่รู้สึกเหมือนอยู่ในเมือง
ฮะ ใช่ครับ
ก็จะมีพื้นที่โล่งเยอะหน่อยอืม
ฮะ ใช่ครับครับแล้วก็แบ่งฟังก์ชันก็ส่วนใหญ่ก็คิดถึงเรื่องของสะสม
ค่ะ
มาเป็น main ด้วยครับ
100% ของบ้านนี่กี่ส่วนเป็นของสะสมคะ
ก็อยู่แซมอยู่ทุกส่วนเลย
<laughs> ทุกอณูของบ้านเลยไม่ว่าจะเป็นด้านข้างด้านหลัง
<laughs> ใช่ครับ เพราะว่าของที่ซื้อมาต้องหาที่ให้เขาอยู่
ให้ที่ลงให้ได้แล้วก่อนที่จะมาหลังนี้ล่ะคะเราเก็บยังไงคะเพราะของสะสมเยอะมากเลยอะ
ใช่ครับ ก่อนหน้านี้ก็เก็บอยู่บ้านหลังเก่า
อืม
ก็ เว้นทางเดินไว้บ้างฮะ
<laughs> ที่เหลือ
ค่อยๆเดิน
<laughs> ก็คือต้องเดินหลบของ
ฮะ คือใช่ครับทุกห้องมีแต่ของสะสมเก็บไว้
อืม สิ่งหนึ่งที่คุณหมอมีนะคะในแง่ของนักธุรกิจที่เชื่อว่าหลายคนเนี่ยจะตกใจก็คือลงทุนโดยใช้เงินสดเท่านั้นหมายความว่าถ้าจะขยายสาขาเนี่ยจะต้องมีเงินสดก้อนหนึ่งก่อนค่อยไปขยายสาขาใหม่ไม่กู้เงินเลย ยังเป็นแบบนั้นตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้หรือเปล่าคะ
ใช่ครับตั้งแต่ทำธุรกิจครั้งแรกเลยก็จะเอาเงินกำไรส่วนหนึ่งมาใช้ในการขยายธุรกิจ
อืม อือหือ
นะครับแล้วก็
ไม่กู้เงิน
ไม่เคยกู้ตังค์เลยครับ
<laughs> ทำไมถึงใช้คอนเซปต์นี้คะ
แต่จนกระทั่งเข้าตลาดหลักทรัพย์เนี่ยก็ไม่ได้เรียกว่ากู้ตังกู้เงินนะฮะก็เราก็เรียกว่าเป็นการระดมทุน
อือฮะ อืม
ผ่านตลาดหลักทรัพย์
ค่ะ
ฮะ
อ่าฮะก็ต่างไปแต่ว่าถามว่าในคอนเซปต์ของการขยายสาขาคือต้องมีเงินสดก่อนเสมอเนี่ยทำไมถึงเป็นแบบนั้นคะคุณหมอคุณหมอมีความเชื่ออะไรถึงใช้หลักการนี้มาโดยตลอด
ครับ ใช่ครับ ผมเชื่อว่าเมื่อเราใช้เงินของเราเอง
อืม
มันจะมีความระมัดระวัง
อืม
มากขึ้น มันจะคิดเยอะขึ้นเหมือนเราปลูกต้นไม้เนี่ยเราก็อยากให้ต้นไม้เนี่ยมัน มีรากมีอะไรที่แข็งแรงจริงๆเพื่อให้มันโตไปได้
ค่ะ อือฮึ เติบโตได้
ยั่งยืนนะฮะ
อือฮึ
ก็อันนี้เป็นความเชื่อส่วนตัวนะฮะ
ค่ะ
ก็ไม่ได้หมายว่าท่านที่ กู้แบงก์จะไม่ดีนะฮะอันนี้เป็น
อืม
ความเชื่อของผม
ค่ะก็ต่างกันแล้วแต่สไตล์การทำธุรกิจของแต่ละคนนะคะอย่างนี้เวลาเราซื้อของสะสมนะคะทั้งรถเอยนะคะหรือว่าของอย่างอื่นเนี่ยเราก็ใช้เงินสดเหมือนกันหรือเปล่า
ฮะ ใช่ครับใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
หมดเลยโอ้โหงั้นเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูดีกว่านะคะว่ารถที่คุณหมอสะสมเนี่ยมีกี่คันแล้วก็มีกี่สไตล์นะคะจะวินเทจอย่างเดียวไหมหรือว่ามีซุปเปอร์คาร์แฝงอยู่ด้วยวันนี้เดี๋ยวให้คุณหมอพาชมเลยค่ะ
ใช่ครับ ครับ อันนี้เป็นจากัว SK 150 พวงมาลัยซ้าย
โอ้สวยจัง
มันเคยเป็นรถที่วิ่งเร็วที่สุดในโลกสมัยก่อนนะ
อันนี้รถอะไรคะ
ครับ อันนี้รถมอร์แกนฮะเป็นรถของอังกฤษ
อืม
ก็เป็นรถคลาสสิก โรงงานมอร์แกนนี้ทำผลิตรถมา100 กว่าปีแล้ว
อ่าฮะ
แล้วก็ยังผลิตด้วยวิธีเดิม
คือ
100 กว่าปีทำยังไงก็ยังทำเหมือนเดิม
แบบเดิมเลยอ๋อ
ฮะเป็น handmade
handmade
ครับ
ทั้งคันเลยเหรอคะ
ใช่ครับ
โรลส์รอยข้างหลังเรานี้เป็นที่สุดของรถสะสมคุณหมอเลยรุ่นไหนคะแล้วก็ที่สุดในด้านไหนบ้าง
ครับก็เป็นRolls-Royce Phantom 2 ปี
อืม
1934
โอ้โหนานมาก
ก่อนสงครามโลกครั้งที่ 2 ก็ถือว่าเป็นรถที่เก่าแก่ที่สุดที่ผมมีอยู่
โอ้โห ซึ่ง อ่าฮะนั่นคือด้านแรกก็คือเก่าที่สุด
ครับ ครับ
ที่สองของที่สุดคืออะไรคะ
ก็คือหายาก
หายากมาก
แล้วก็เพิ่งได้มา
สดๆร้อนๆเลยอันนี้ได้มานานยังคะ
ใช่ครับ สักครึ่งเดือนได้แล้ว
ไม่ถึงเดือน
ครับ
ได้มายังไงคะทำไมถึงยากขนาดนั้นคะคุณหมอ
ก็เพราะว่าเจ้าของเดิมเนี่ยเขาเก็บไว้นานมากแล้วก็ไม่ยอมขายสักที
อ่าฮะ อ๋อไม่ยอมขายแล้วคุณหมอไปทำยังไงที่เขาถึงยอมให้คุณหมอ
ฮะ จนกระทั่งวันหนึ่งเป็นโชคของเราฮะที่เขาตัดสินใจขายให้ครับ
ค่ะ อืมแปลว่าจริงๆเนี่ยเราคุยกับเขานานแล้วหรือเปล่าว่าอยากได้คันนี้
คือ ไม่ได้คุยมานานแต่รู้ว่าเขาเก็บมานานมาก
อือฮึ เขามี
ครับ
จนถึงวันหนึ่งก็เลยเป็นของเรานะคะอันนี้คือโรลส์รอยที่ถือว่าเป็นที่สุด2ด้านด้วยกันนะคะที่บอกว่าเก่าที่สุดแล้วก็ถือว่าได้มายากที่สุดแต่มีอีกหลายคันมากที่เป็นรถคลาสสิกให้คุณหมอเล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่ารถคลาสสิกแต่ละคันเนี่ยเราได้มายังไงแล้วก็ไฮไลท์ที่มันแตกต่างกันเนี่ยเราเลือกจากอะไรบ้างคะ
ใช่ครับ ครับ ครับ ก็
เริ่มจากรถแดงๆนี่ก่อนก็ได้ด้านหลังที่เราเห็น
ครับ ก็รถดับเพลิง
อ่าฮะ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นรถที่แปลก
ค่ะ
นะฮะมันเป็นรถดอชปี 1946 อันนี้ก็เก่าเหมือนกันนะฮะ
อืม ค่ะอันนี้ได้มายังไงคะ
ครับ ก็ผม ก็ซื้อรถเก่ามา
อือฮึ
เสร็จแล้วก็เราอยากได้รถดับเพลิงของอเมริกาแต่ว่ามันไม่สามารถนำเข้าได้
ค่ะ อ่าฮะ
ก็ดัดแปลงจากรถเก่า
อืม
รถโบราณ ที่เขาใช้ตามโรงสีสมัยก่อน
อือฮึ
ฮะก็ต้องซื้อโมเดลมาก็ต้องหารูปแบบมาให้ช่างทำซื้ออุปกรณ์ดับเพลิงมาใส่
ให้เหมือนเป๊ะเลย
ฮะ ใช่ครับ
แล้วขับออกไปตามท้องถนนได้จริงด้วย
ขับได้จริงฮะ
ซึ่งคุณหมอขับไปแล้วเรียบร้อย
ใช่ครับ
แล้วคนที่เขาเห็นไม่แปลกใจเหรอคะว่าเอ๊ะได้มาได้ยังไง
ก็มันเป็นรถ เราเรียกว่าเป็นรถวินเทจมันคงไม่ใช่รถดับเพลิงจริงๆอยู่แล้วครับ
อืม ค่ะ แปลว่ารถทุกคัน ในบ้านนี้ที่เป็นของสะสมคุณหมอขับออกได้จริงหมด
ใช่ครับ
คุณหมอบอกว่าซื้อรถมาไม่ได้เอารถมาเก็บแต่เอามาใช้
ใช่ครับ
มีกี่คันแล้วคะได้เคยนับไหมคะถ้าเฉพาะส่วนที่เป็นคลาสสิก
คลาสสิกนี่น่าจะ20กว่าคัน
โอ้โหอันนี้สะสมมาประมาณสัก10
ครับ
ปีได้
อืม
หรือนานกว่านั้น
ประมาณนั้นครับ
ทำไมถึงชอบสะสมรถคะอะไรเป็นแรงบันดาลใจเริ่มต้นของคุณหมอเลย
คือผมเป็นคนชอบงานดีไซน์
อืม
นะครับแล้วก็ตอนเด็กๆคุณพ่อก็ชอบรถด้วย
อ๋อ
ฮะ มันก็เลย รถที่มีดีไซน์ส่วนใหญ่ก็จะเป็น รถคลาสสิก
อ่าฮะ
รถวินเทจมันก็จะมีรูปแบบที่เราชอบ
ค่ะ อืม
มันไปตรงกับของสะสมอื่นๆที่เราชอบอยู่ด้วย
อืม ค่ะ
นะฮะ ผมรู้สึกว่า คือผมเป็นคนชอบขับรถ
อ่าฮะ
ทุกชนิด
อืมได้หมด
นะ เป็นคนชอบอยู่แล้ว
อ่าฮะ
พอเราขับรถคลาสสิกเนี่ยมันจะได้อีกบรรยากาศหนึ่งมันเหมือนกับเป็นงานศิลปะเคลื่อนที่อ่ะ
อื
อืม
มเหมือนเราเอางานศิลปะเนี่ยไปให้คนเขาดูตามท้องถนนเนาะแล้วก็ได้อาหารตา
ฮะ ใช่ เป็นงานศิลปะที่เราได้เสพมันขณะใช้งานอยู่ด้วย
อือฮึ
ผมแทบจะใช้เป็นชีวิตประจำวันด้วยครับ
สำหรับเรื่องของรถไม่ใช่แค่รถธรรมดาแต่รถคลาสสิกนี่ก็ใช้เป็นปกติอยู่แล้วด้วยนะคะเดี๋ยวให้พาคุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งประเภทรถดีกว่าแล้วก็บอกว่าเอ๊ะคุณหมอมีแต่รถคลาสสิกหรือเปล่าไม่ใช่มีซุปเปอร์คาร์แล้วก็หลายคันด้วยนะคะเดี๋ยวพาไปดูโซนนู้นดีกว่าจะได้เห็นเต็มๆบ้างนะคะให้คุณหมอพาไปเลยเชิญค่ะ
ครับ ครับ ครับ